ถ้าพูดถึงรถ Eco Car แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาด้วย ทุกคนคงนึกว่ามันต้องเป็นรุ่น Low แล้วก็ไม่ค่อยมี option อะไรใช่ไหมฮะ สวัสดีครับ ผม เอ็ม ยู สไมล์คาร์ วันนี้อยากจะมาชวนคิดกันนะครับ เรื่องรถ Eco Car แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา ส่วนมากเนี่ยมันก็จะเป็นรุ่น low low เน้นการประหยัดน้ำมันเป็นหลัก option คงไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับ คนส่วนมากคิดแบบนี้ แต่วันนี้ผมเอา Suzuki Swift มาลองแนะนำให้คุณรู้จักกันว่าจริงๆแล้วรถเกียร์ธรรมดาที่ option ดีๆ มันก็มีนะครับ อย่างเช่นเจ้า Swift คันนี้นะครับ เป็นรุ่น หนึ่งจุดสองห้า จี แอล ผลิตปี สองพันสิบห้า มาจดทะเบียนเอาปี สองพันสิบหก option ของรุ่น จี แอล ถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดของเกียร์ธรรมดาแล้วนะครับ ถ้าเป็น จี เอ เนี่ยจะไม่มี option อะไรมากมายเลย แต่ จี แอล ที่ผมมารีวิวอยู่นี้จะมี กุญแจ keyless ครับ เข้าออกรถไม่ต้องควักกุญแจเข้าออกนะครับ กดปุ่มที่ข้างตัวรถได้เลย ก็สามารถเปิดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถได้แล้วนะครับ นอกเหนือจากนั้นยังเป็นระบบกดปุ่มสตาร์ทนะครับ กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้าทั้งหมด และพับด้วยไฟฟ้าด้วยนะครับ ส่วนความสะดวกสบายภายในเนี่ยมาให้แบบจัดเต็มเลย มี power outlet ให้คุณชาร์จไฟได้ มี ยู เอส บี ให้นะครับ นอกเหนือจากนั้นที่วางแก้วตอนหน้านะครับ จะมีให้ สี่ ตำแหน่ง และที่วางแก้วตอนหลังมีให้อีก สาม ตำแหน่ง เข็มขัดนิรภัยเนี่ยที่ผมชอบมากๆเลย Eco Car ส่วนมากนะครับ เข็มขัดนิรภัยจะปรับระดับไม่ได้ แต่เจ้า Swift เข็มขัดนิรภัยสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ รวมถึงเบาะคนขับก็สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ เอาแล้วมันดีกับคุณยังไงใช่ไหมครับ มันดีตรงที่ว่าถ้าคุณตัวใหญ่ คุณสามารถที่จะปรับเบาะให้เตี้ยลงมา แล้วก็ปรับเข็มขัดนิรภัยให้อยู่ในระดับที่มันจะรัด ตัวคุณได้ดีนะครับ แต่ถ้าคุณตัวเล็ก คุณก็สามารถปรับระดับเบาะให้มันสูงขึ้นมา คุณจะได้เห็นทัศนวิสัยด้านหน้า และปรับระดับเข็มขัดนิรภัยให้เหมาะสมได้เช่นกันนะครับ รวมถึงความกระทัดรัดของเจ้า Swift เนี่ยมันทำให้คุณไปไหนมาไหนเนี่ยขับขี่ง่ายหาที่จอดง่ายนะครับ วงเลี้ยวแคบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่คุณต้องการที่จะบรรทุกสัมภาระตอนหลังเบาะสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ คุณจะแยกพับข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ หรือถ้าของคุณใหญ่มากจริงๆ คุณสามารถพับสองข้างพร้อมกันได้เลย สามารถเอาของใหญ่ๆใส่เข้ามาในรถได้ด้วยนะครับ คำแนะนำสำหรับผมนะครับ ถ้าใครหา Eco Car ใช้อยู่สำหรับข้อดีเจ้า Swift คันนี้ก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี ถือว่าใหญ่กว่า Eco Car คู่แข่งในปีเดียวกันก็คือปี สิบห้า สิบหก นะครับ อัตราเร่งรับรองว่าจี๊ดจ๊าดทันใจ คุณจะขับทางไกลก็ได้นะครับ เพราะอัตราเร่งมันดีมากๆ รวมถึงช่วงล่างที่เขาเซตให้มาเนี่ย ผมมองว่าการเกาะถนนเมื่อเทียบกับ Eco Car รุ่นอื่นๆด้วยกันนะครับ Swift ทำได้ในลำดับต้นๆเลย ว่าเป็นรถที่เกาะถนนดีมาก และเครื่องยนต์เป็นลักษณะสี่สูบนะครับ การเดินเครื่องค่อนข้างเรียบ นิ่ง เงียบ ราบรื่นนะครับ อันนี้คือข้อดีของเขา การประหยัดน้ำมันทำได้ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรก็สามารถทำได้นะครับ ผมเคยขับแล้วทางไกลเนี่ย ถ้าคุณใช้ความเร็วอยู่ในย่าน หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรทำได้แน่นอนครับ ข้อเสียอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับผมนะครับ แต่สำหรับคุณผมไม่รู้นะ คือประตูหลังเวลาเปิดเนี่ย ช่องประตูที่เราจะเข้าออกรถเนี่ย มันค่อนข้างแคบสักนิดนึงนะครับ ด้วยความที่ดีไซน์เป็นรถลักษณะกระทัดรัด ช่วงประตูหลังเข้าออกลำบากสักนิดหนึ่ง แล้วก็ถ้าคุณมีผู้ใหญ่เป็นพ่อเป็นแม่ที่มีอายุแล้วจะขึ้นลงรถตอนหลัง ผมมองว่าการขึ้นลงของท่านอาจจะไม่สะดวกนักนะครับแต่ผู้โดยสารตอนหน้าไม่ติดขัดเลยนะครับ เพราะสังเกตว่าหัวมันจะโปร่งมากเห็นไหมฮะ คนตัวสูงตัวใหญ่ก็สามารถนั่งได้สบายครับ คือตอนหน้าไม่มีปัญหา แต่สำหรับผมอะตอนหลังอะน่าจะมีปัญหา รู้กันทั้งข้อดีข้อเสียแล้วนะครับ คุณเองที่ต้องไปคิดต้องไปตัดสินใจว่าข้อดีและข้อเสียที่ผมบอกไปเนี่ยมันเหมาะกับวิถีชีวิตของคุณหรือเปล่า เพราะคนแต่ละคนมีวิถีชีวิตไม่เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกันก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครชอบ Swift คันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างจากป้ายแดงนะ แล้วก็เลขไมล์แท้ๆแค่ หนึ่งแสน กิโลเท่านั้นเอง ถ้าเทียบกับปีรถนะครับ รถคันนี้ก็อายุประมาณสัก ห้าหก ปีแล้วแหละ ก็ใช้ตกเฉลี่ยปีละประมาณ สองหมื่น กิโลไม่ถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าน้อยกว่ามาตรฐานด้วยซ้ำเพราะปกติรถป้ายแดงเขารับประกัน สาม ปีแสนกิโลเขาก็คิดจากค่าเฉลี่ยที่คนไทยใช้รถปีละประมาณ สามหมื่นสามพัน กิโลนะครับ ดังนั้นรถคันนี้ใช้น้อยกว่ามาตรฐานที่เขาเก็บค่าเฉลี่ยมาด้วยซ้ำนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นรถคันนี้เอกสารมาครบเลย book service คู่มือกุญแจสำรองทุกอย่างครบนะครับ ลูกค้าแต่งล้อแม็ก สิบหก นิ้วลายของรุ่นท็อปมาให้แล้วนะครับ เพราะนี้ปกติจะเป็นล้อกระทะ แต่อันนี้แต่งล้อแม็ก ของรุ่นท็อปมาให้แล้วด้วยนะครับ รวมถึงการถ่ายของเหลวทั้งหมด ถ่ายตามระยะทางมาโดยตลอดมาที่ผม เดี๋ยวเช็คระยะให้เอาออกไปพร้อมใช้เลย มีรับประกันหลังการขายให้อีก หนึ่ง ปี ฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องหลังจากที่ออกรถไปแล้วอีก หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโล แล้วก็เดี๋ยวสปาภายในอบโอโซนฆ่าเชื้อให้ ภายนอกเคลือบแก้วให้เหมือนเดิม ช่วงล่างพ่นกันสนิมให้เหมือนเดิม ฟรีค่าโอน ค่าดำเนินการทำสัญญา ค่าส่งรถถึงบ้าน ภาษีพรบทุกอย่างฟรีหมด ซื้อรถจ่ายแต่ค่ารถครับ ไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่เหลือเรื่องคุณภาพให้ผมเพิ่มเติมให้เองโอเคปะ สนใจก็ลองทักทายเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับ ผมมีรีวิวรถอย่างละเอียด หนึ่ง ชั่วโมงเต็มให้ทุกคนดูรายละเอียดทุกซอกทุกมุมแบบเจาะลึกไม่หมกเม็ดนะครับคุ้มค่าแน่นอน คันนี้ขายราคาแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถ้าใครมีประวัติเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทก็ไม่ต้องใช้นะครับ ผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเหมาะมากกับเศรษฐกิจยุคนี้ได้รถช่วงล่างดี ประหยัดน้ำมัน อัตราเร่งดี ออปชั่นดี ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย ได้เคลือบแก้ว ได้พ่นกันสนิม ได้สปา ได้ทุกอย่างครบเลย ผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทเองนะ รีบนะครับ เดี๋ยวถ้าพลาดไปเสียดายไม่ได้นะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ผม เอ็ม ยู สไมล์ค่ะ บ๊ายบาย